จอ สิบเอ็ด นิ้วใส่ซิมได้แถมดู Netflix ได้โคตรชัดต้องจัด Alldocube iPlay หกสิบ Lite ตัวน้องเขานั้นจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู อย่าง Unisoc ที หกศูนย์หก ที่พอจะเล่นเกมอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยได้สบายๆเลย ตัวแรมนั้นให้มาอยู่ที่ สี่ กิกแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง โหลดแอปได้อย่างจุใจ ทั้งยังใส่เมมเพิ่มความจุได้ หรือว่าจะเลือกใส่ซิม สอง ซิมก็ได้ หน้าจอของน้องนั้นเป็นจอ ไอ พี เอส ขนาด สิบเอ็ด นิ้วความละเอียด เอช ดี สามารถดู Netflix ได้ในระดับ วาย วาย แอล วัน ภาพคมชัด ลำโพงก็ให้มา สอง ตัวแบบสเตอริโอ จะฟังเพลงหรือว่าดูหนังเนี่ยก็เสียงดีแน่นอน
เฮ้ยมันอันตรายนะ ยูนิคอร์น นี่หรือว่า
ตัวแบตเตอรี่นั้นก็ให้มาอยู่ที่ แปดพัน มิลลิแอมป์ พี่หมีทดสอบดูหนังไปกว่า สี่ เรื่องเนี่ยแบตยังเหลือๆ ที่สำคัญคือ Alldocube นั้นรับประกันให้ หนึ่ง ปีจัดเต็มพร้อมศูนย์บริการในไทย เคลมเร็วเคลมไว ใครสนใจเนี่ยพี่หมีก็ปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ไปจิ้มกันได้เลย